แตงโมหวานหวานฉ่ำๆทุกคน นี่ หวานหวานฉ่ำๆเลยดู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 ค่ะทุกคน หวานหวานฉ่ำๆวันนี้เรามาทำแตงโมเป็นรูปหัวใจด้วย นี่เห็นไหมคะ เราแบ่งครึ่งออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ หัวใจสวยๆเลย นี่ เห็นไหมคะ เป็นรูปหัวใจ แล้วก็ออกนี่ วันนี้เราจะมาทานแตงโม อันนี้ทานไปแล้วหน่อยหนึ่ง หัวใจตัวนี้ทานไปแล้วหน่อยหนึ่ง จริงๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน จริงก็คือเป็นอย่างนี้ แต่ว่าทานไปแล้ว เดี๋ยวจะมาทานต่อค่ะ มาทานแตงโมก่อน หวานหวานช่ำๆ อืม อร่อยมาก หวานฉ่ำจริงๆเลย มาทานด้วยกันนะคะ กินแตงโมมีประโยชน์ น้ำเยอะค่ะ ช่วยผิวเราชุ่มชื่นนะคะ ดู ดูค่ะ หวานฉ่ำมาก อืม คือมันหวานแล้วก็อร่อยน้ำเยอะ ช่วยเพิ่มน้ำให้ร่างกายเรา ร้อนๆแบบนี้ต้องหาแตงโมมาทานแล้วค่ะ แค่เย็นโอ้โห อร่อยมาก คือมันหวานฉ่ำจริงๆทุกคน นี่ อร่อย อร่อย อากาศร้อนๆกินอะไรที่มันหวานๆ เย็นๆ อร่อย อืม สุดยอดมาก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เอาหัวใจมาฝากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะทานแตงโมต่อ จะทานชิ้นนี้ให้หมด ขอบคุณค่ะ